สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดี พบกับ LT Vision หนองคายลุ้นฉีดวัคซีนร้อยละเจ็ดสิบก่อนเจรจาเปิดด่านลาว เดินหน้าแซนด์บ็อกซ์เปิดท่องเที่ยว พ่อเมืองหนองคายครับ ได้ดันฉีดวัคซีนให้ได้ร้อยละเจ็ดสิบ หวังใช้เป็นข้อมูลเจรจากับประเทศลาวครับ เพื่อเปิดด่านพรมแดนระหว่างประเทศ รองรับการเปิดเดินรถไฟความเร็วสูงจีนลาวครับ พร้อมเดินหน้าหนองคายแซนด์บ็อกซ์เปิดแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ โดยนายประเสริฐ ฤชนานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายครับ ได้เปิดเผยครับกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดหนองคายระลอกเดือนเมษาครับที่ผ่านมาว่ามีผู้ป่วยสะสม สองพันเจ็ดร้อยสิบแปด ราย รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สองพันแปดสิบสี่ รายครับ เสียชีวิตสะสม ยี่สิบสาม รายครับ แล้วก็อยู่ระหว่างการรักษาตัวนะครับ ก็คือ หกร้อยสิบเอ็ด ราย ซึ่งกระจายอยู่ในโรงพยาบาลสนาม สองร้อยห้าสิบห้า ราย โรงพยาบาลสนาม สามร้อยหนึ่ง ราย โรงพยาบาลสนามอำเภอ สามสิบเจ็ด ราย และอยู่ที่ศูนย์พักคอย สิบแปด ราย ซึ่งมีการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องครับ โดยคาดไว้ครับว่าเดือนกันยานี้นะฮะ จะมีการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่สอง ได้ประมาณ เจ็ดหมื่น ราย ซึ่งจะทำให้จำนวนผู้ที่ได้รับวัคซีนเพิ่มขึ้นครับ โดยสิ้นสุดในเดือนกันยานี้ครับ คาดว่าจะเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบ หรืออยู่ที่ประมาณร้อยละห้าสิบ ซึ่งทางจังหวัดพยายามฉีดวัคซีนให้ได้มากถึงร้อยละเจ็ดสิบครับ เพื่อจะได้เป็นข้อมูลในการเจรจากับสปป.ลาว ในการเปิดด่านพรมแดนมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง เพื่อให้ประชาชนทั้งสองประเทศรวมถึงประเทศอื่น ได้ใช้เส้นทางผ่านด่านเข้าออก โดยเฉพาะการเตรียมรองรับเปิดใช้รถไฟความเร็วสูงจีนลาวอย่างเป็นทางการในวันที่สองธันวาที่จะถึงนี้ ซึ่งเป็นวันชาติของสปป.ลาว หากเป็นไปได้ครับ ก็จะสามารถเปิดด่านให้ประชาชนเดินทางเข้าออกระหว่างประเทศได้ และที่สำคัญครับมีการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันความรุนแรงของโรคโควิดได้อีกด้วยครับ นายประเสริฐยังกล่าวย้ำอีกครับว่านอกจากนี้จังหวัดหนองคายกำลังพิจารณาจัดทำโครงการแซนด์บ็อกซ์เพื่อเปิดแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติในเฟสแรกเลือกพื้นที่โซนเหนือของจังหวัดจากอำเภอเมืองหนองคาย อำเภอท่าบ่อ อำเภอศรีเชียงใหม่ และอำเภอสังคม ร้อยต่อกับอำเภอปากชมจังหวัดเลย เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติติดริมแม่น้ำโขง เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ ภายหลังโควิด สิบเก้า สถานการณ์คลี่คลายและดีขึ้นครับ ขณะนี้ครับโครงการอยู่ระหว่างการพิจารณาร่วมกันระหว่างภาครัฐ เอกชนจังหวัดหนองคาย ก่อนจะนำเสนอส่วนกลาง หากดำเนินการไปได้ดีครับ ก็จะเปิดเฟสสอง โซนใต้ของจังหวัดที่มีรอยต่อกับจังหวัดบึงกาฬต่อไปครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ติดตามกดแชร์กดีไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายด